เคยสงสัยกันไหมครับว่าเสียง เอ่อ เสียงที่เกิดขึ้นตอนเรามีอะไรกันบนเตียงเนี่ย มันแปลว่าอะไรกันแน่ มันเป็นแค่ปฏิกิริยาของร่างกายเฉยๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า ในพอดแคสต์นี้เราจะมาลองถอดรหัสภาษารักที่ไม่ได้ใช้คำพูดเหล่านี้กันครับ คำถามแรกเลย เสียงครางเนี่ย มันแปลว่ามีความสุขเสมอไปจริงเหรอ ก็เป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าความจริงมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้จากมุมมองของทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็จิตวิทยากันดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำอธิบายที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันที่สุดก่อนเลย ก็คือแนวคิดที่ว่าเสียงพวกนี้เนี่ยมันคือการแสดงออกถึงความสุขสม ความพอใจแบบสุดๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันแหละเนาะ แต่ว่ามันมีแค่นั้นจริง ๆ เหรอ คือถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เรียบง่ายมากครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราได้ลงไปแช่ในอ่างน้ำอุ่นๆ แล้วเราก็ถอนหายใจออกมาแบบ <sighs> ด้วยความสบายตัว นั่นแหละครับ เสียงครางก็เป็นอะไรแบบนั้นได้เหมือนกัน คือมันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของร่างกาย ที่ตอบสนองออกมาเอง เวลาที่รู้สึกดีสุดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเสียงพวกนี้มันไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณล่ะครับ จะเป็นยังไง ถ้าจริง ๆ แล้วบ่อยครั้งมันคือภาษาที่ถูกส่งออกมาอย่างตั้งใจ เป็นวิธีสื่อสารกันแบบที่ไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำๆเลย อ่า ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องราวมันจะเริ่มน่าสนใจขึ้นมาจริง ๆ โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมากเลยนะ ลองคิดดูสิครับว่าเสียงเดียวกันเนี่ยสามารถใช้เพื่อบอกอีกฝ่ายว่า เฮ้ย ที่ทำอยู่มันดีมากเลยนะทำต่อไป เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เขา แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะหมายถึงเร่งหน่อยได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน หรือบางทีก็แค่ทำลายความเงียบที่มันอาจจะดูน่าอึดอัดไปหน่อย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการบอกว่า เรารู้สึกเจ็บหรือไม่โอเคตรงไหน เพราะฉะนั้นแต่ละเสียงเนี่ยมันมีความหมายซ่อนอยู่จริง ๆ ครับ เป็นภาษาที่ซับซ้อนมากบนเตียงเลย งั้นเราก็จะเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่ามันมีสองฝั่งที่ต่างกันสุดขั้วเลย ฝั่งหนึ่งคือปฏิกิริยาของร่างกายที่มันเกิดขึ้นเอง ควบคุมไม่ได้ เหมือนเราร้องโอ้ย เวลาเจ็บ หรือถอนหายใจเวลาสบายใจ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาเลยนะ คือการใช้เสียงอย่างมีสติ เพื่อควบคุมทิศทางของประสบการณ์ นี่แหละครับคือความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างปฏิกิริยากับความตั้งใจ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองขุดให้ลึกลงไปอีกหน่อยดีไหมครับ ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันมีรากฐานมาจากวิวัฒนาการในอดีตของเราด้วยหรือเปล่า การศึกษาในญาติที่ใกล้ชิดกับมนุษย์เราที่สุด อย่างพวกไพรเมทเนี่ยเขาบอกใบ้เราว่าคำตอบน่าจะเป็นใช่ครับ แต่ก่อนจะไปต่อเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับคอนเซปต์หนึ่งทางวิวัฒนาการก่อนครับ เขาเรียกว่าการแข่งขันของอสุจิ หรือ sperm competition มันคือสถานการณ์ที่เวลาตัวเมียมีเซ็กส์กับตัวผู้หลาย ๆ ตัว อสุจิจากแต่ละตัวก็ต้องมาแข่งกันเองว่าใครจะไปถึงไข่ได้ก่อน ซึ่งกลไกนี้ล่ะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมทางเพศในสัตว์หลายชนิดเลย แล้วในทางปฏิบัติมันทำงานยังไงนะหรอสำหรับไพรเมตตัวเมียนะครับ การส่งเสียงร้องเนี่ยเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ฉลาดมากๆเลย อย่างแรกเลยก็คือ มันช่วยเรียกตัวผู้ตัวอื่นเข้ามาทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความสับสนในความเป็นพ่อ คือถ้าตัวผู้ไม่แน่ใจว่าลูกที่เกิดมาเป็นของตัวเองหรือเปล่า โอกาสที่มันจะไปทำร้ายลูกก็จะน้อยลงเยอะเลย อย่างที่สองมันเป็นการกระตุ้นให้คู่ที่แข็งแกร่งที่สุดคอยปกป้อง เพราะไม่อยากให้คู่แข่งเข้ามาแย่ง และสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วนะ โอ้โห เป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์จริง ๆ ครับ โอเค ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นมุมมองจากฝั่งผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราจะมาสลับมุมมองไปดูเรื่องราวจากฝั่งผู้ชายกันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ แต่ผมจะบอกว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งและน่าสนใจไม่แพ้กันเลย พอเป็นเรื่องของผู้ชายปุ๊บ เรื่องราวมันเปลี่ยนไปเลยครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องกลยุทธ์ทางวิวัฒนาการที่ซับซ้อนอะไรแบบนั้น แต่เป็นอะไรที่มันใกล้ตัวแล้วก็เป็นส่วนตัวมากกว่า เหมือนที่แหล่งข้อมูลหนึ่งเขาพูดไว้น่าสนใจมากว่า มันไม่ใช่เรื่องของความเซ็กซี่ แต่มันคือเสียงแห่งความจริง โห เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากเลยใช่ไหมครับ เสียงของผู้ชายเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นการเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ออกมา เป็นสัญญาณที่บอกว่าเขากำลังโฟกัส และอยู่ตรงนั้นกับคู่ของเขาจริง ๆ ซึ่งการแสดงความเปราะบางแบบนี้ออกมาเนี่ย มันช่วยสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ คือมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องทางกายไปแล้ว แล้วถ้าสถานการณ์มันกลับกันล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบนเตียงมีแต่ความเงียบ เราจะมาดูกันว่าความเงียบเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นปัญหาเสมอไปนะ แต่มันอาจจะเป็นข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งที่กำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ก็ได้ คำถามนี้เชื่อว่าหลายคนคงเคยแอบคิดในใจใช่ไหมครับ พอเจอความเงียบเข้ามาแทนที่ปุ๊บ ความคิดมันก็เริ่มวนแล้วว่า เอ๊ะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เราทำอะไรผิดไปไหม แต่จริง ๆ แล้วความเงียบไม่ได้แปลว่ามีปัญหาเสมอไปนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าผู้หญิงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ อาจจะเคยเจอปัญหาในการไปถึงจุดสุดยอด ซึ่งตัวเลขนี้มันตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่า ความเงียบหรือการไม่ตอบสนองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่เป็นประสบการณ์ที่ใครๆก็เจอได้ และมันก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากๆ คือสาเหตุของความเงียบมันมีเยอะแยะซับซ้อนมากครับ อาจจะมาจากเรื่องร่างกายล้วนๆเลย อย่างฮอร์โมนไม่สมดุลหรือแค่เหนื่อยล้าจากการทำงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของจิตใจอย่างความเครียด ความกังวลต่างๆ แม้แต่ไลฟ์สไตล์ การนอนน้อย กินไม่ดีก็มีส่วนหมดเลย และที่สำคัญบ่อยครั้งมันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ลึกกว่านั้นในความสัมพันธ์ก็ได้ ดังนั้นแทนที่เราจะด่วนตัดสินไปเอง สิ่งสำคัญคือการมองความเงียบเป็นสัญญาณที่อาจจะบอกว่า เฮ้ มันมีเรื่องอื่น ๆ ที่เราต้องคุยกันอยู่นะ เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านทั้งเรื่องของเสียง แล้วก็เรื่องของความเงียบมาแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะมารวบยอดประเด็นสำคัญทั้งหมด เพื่อหาว่าอะไรคือหัวใจที่แท้จริงของการสื่อสารในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแบบนี้กันแน่ และคำพูดนี้ก็สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะมีเสียงหรือไม่มีเสียง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการเชื่อมโยงกันทางใจ การที่เราเปิดใจให้กันและกันได้อย่างจริงใจ โดยไม่ต้องเสแสร้ง นั่นต่างหากที่เป็นหัวใจของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ดังนั้นคำถามที่เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองก็คือ ภาษาที่ใช้ในช่วงเวลาใกล้ชิดของเราเนี่ย แท้จริงแล้วมันกำลังสื่อสารอะไรอยู่กันแน่ ลองตั้งใจฟังดูดีๆครับ ไม่ใช่แค่เสียงที่ได้ยินนะ แต่รวมถึงความเงียบด้วย แล้วเราอาจจะค้นพบเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจมาตลอดก็ได้ครับ